ตอนที่946ธุรกิจแรก จากนั้นเขาก็ยืนอยู่ที่นั่นและทุกคนก็เงียบไปแม้ว่าจะเป็นงานง่ายๆแต่ถังวูหลินก็ยังต้องจริงจังกับมัน ซึ่งเป็นการเคารพในการปลอมแปลงตัวเอง โต๊ะตีขึ้นรูปที่ดีที่สุดจะไม่อนุญาตให้ผู้คนรอนานเกินไปในระหว่างกระบวนการเผาเมื่อกระบอกปืนใหญ่ถูกยกขึ้นอีกครั้งและมาถึงแท่นตีเหล็ก มันก็เปลี่ยนเป็นสีแดงทำให้อุณหภูมิในห้องตีเหล็กสูงขึ้นมาก ถังวูหลินเหยียดแขนออกไปด้านข้างลำตัวและค้อนเงินหนักคู่หนึ่งสำหรับหลอมวิญญาณก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาค้อนในมือขวาของเขาเหวี่ยงโดยตรงแล้วล้มลงโดยไม่มีการเตรียมการใดๆบูมฝอ กระบอกแตกไปข้างหนึ่ง หลงยู่เสียยอดไม่ได้ที่จะอุทานและในขณะเดียวกันก็แอบกรีดร้องจบลงแล้ว คราวนี้แม้แต่รูนี่ก็อดขมวดคิ้วไม่ได้ ด้วยการตีและซ่อมแซมลำกล้องเธอก็จะไม่ครั้งหรือสองครั้งอีกต่อไปกระบวนการนี้ไม่ซับซ้อนเกินไปหลังจากการเผาที่อุณหภูมิสูงแม่พิมพ์บางชนิดจะถูกนำมาใช้เพื่อปรับการเสียรูปเดิม จากนั้นจึงทำให้เสถียรแข็งตัวและเย็นลงความแข็งแกร่งของเหล็กสีม่วงนั้นดีมากแม้จะหลอมหลายครั้งก็ไม่มีปัญหา แต่ถังวูหลินก็ทุบด้านข้างกระบอกปืนด้วยค้อนความแข็งแกร่งไม่เล็กแต่นี่คือการซ่อมแซมเหรือมันไม่เสียหายเหรือมันไม่ง่ายเลยที่จะซ่อมแซมหลังจากถูกทุบไปแล้วผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ วูหลินคุณกำลังทำอะไรอยู่หลงยู่เสียยอดไม่ได้ที่จะดุเบาๆดูเหมือนถังวูหลินจะไม่ได้ยินและค้อนเงินหนักคู่หนึ่งก็ตกลงอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงคำรามหลายครั้งติดต่อกันและลำกล้องซึ่งเดิมมีรูปทรงกระบอกก็แบนราบลง หลงอยู่เสียยอดไม่ได้ที่จะปกปิดใบหน้าของเธอและไม่สามารถทนมองโดยตรงได้ พี่ลูนี่ฉันขอโทษหันกลับมาแล้วฉันจะไปกับคุณฉันไม่รู้จริงๆว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเธอเสียใจมากรู้สึกเสียใจที่เธอเชื่อใจความสามารถในการตีเหล็กของถังวูหลินโดยไม่ได้ตั้งใจ นอกจากนี้ยังมีรอยยิ้มบูดบึ้งบึ้นใบหน้าของลู่นี่แม้ว่ามูลค่าของลำกล้องปืนนั้นไม่ได้สูงมากนักแต่หลังจากใช้มาเป็นเวลานาน เมื่อถูกถังวูหลินทำลายล้างมากเธอรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะเป็นคนง่ายๆแต่ความประทับใจของถังวูหลินของเธอก็ลดลง อย่ารับงานพอสเลนที่ไม่มีเพชรแสดงว่าคุณไม่ได้เสแสร้งเข้าใจแผน3ชุดอะไรตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไร้สาระเกินไป ปังปังปังค้อนคู่ของถังวูหลินยังคงตกอย่างต่อเนื่องเป็นจังหวะด้วยสัมผัสถึงจังหวะที่สมบูรณ์เขาทิ้งค้อนลงอย่างรวดเร็วและในขณะที่หลงหยูเสี่ยและลูนี่กำลังคุยกันลำกล้องก็กลายเป็นชิ้นเหล็กโดยสิ้นเชิง จากนั้นชิ้นเหล็กก็ค่อยๆกลายเป็นบล็อกเหล็กภายใต้การนำทางของค้อนคู่กระบวนการนี้รวดเร็วมากเมื่อหลงหยูเสี่ยขอโทษถังเดิมก็กลายเป็นก้อนเนื้อ หลงหยูเสี่ยยอดไม่ได้ที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อหยุดถังวูหลินจากการทำให้ตัวเองอับอายต่อไปแต่รูนี่หยุดเขาและพูดว่ามาดูกันว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหน ปังปังปังทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังขึ้นเรื่อยๆและรู้สึกเหมือนฝนกำลังตกกระทบต้นกล้วยอย่างท่วมท้น ทันใดนั้นลำแสงก็ปรากฏขึ้น รัศมีก็สั่นไหวและแกว่งไปในอากาศแสงนั้นสูงขึ้นไป6 ฟุตเต็มและมีเสียงคำรามของมังกรดังก้องกังวาน นี่คือ ดวงตาของทั้งสองหดตัวลงในเวลาเดียวกันแม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ช่างตีเหล็กแต่พวกเขาก็ยังมีความรู้ค่อนข้างมาก การขัดเกลาระดับพันผู้หญิงสองคนพูดแทบจะพร้อมเพรียงกัน เหตุผลที่รูนี่ชอบลำกล้องปืนใหญ่ของเธอมากก็เพราะตัวลำกล้องนั้นเป็นเทาซันฟอร์ดแต่มันเป็นเพียงเทาซันฟอร์ดธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ท้ายที่สุดแล้วนี่เป็นเพียงเครื่องมือแห่งจิตวิญญาณเป็นเรื่องยากมากสำหรับโลหะที่จะไปถึงระดับการตีขึ้นรูปนับพันระดับ อย่างไรก็ตามเธอไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับช่างตีเหล็กที่สามารถปรับปรุงโลหะพันตีขึ้นรูปได้2 ครั้งและอัปเกรดเป็นโลหะพันตีขึ้นรูปโดยตรงในระดับแรก ไม่นี่ไม่ใช่การขัดเกลาพันขั้นแรกธรรมดาสถานการณ์ที่ดีที่สุดของพันหลอมระดับหนึ่งคือแสงสูงขึ้น5 ฟุต แต่ในเวลานี้รัศมีที่เพิ่มขึ้นจากเหล็กสีม่วงอยู่ห่างออกไป6 ฟุตอย่างแน่นอนนอกจากนี้เกิดอะไรขึ้นกับเสียงคำรามของมังกร ทั้งวูหลินเองก็ไม่สามารถอัปเกรดพันหลอมให้เป็นระดับที่สูงขึ้นได้ แต่มันจะแตกต่างออกไปถ้าเขาติดตั้งค้อนตีวิญญาณ คุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของการหลอมวิญญาณคือปัญญาโลหะที่มีปัญญาจะหลอมละลายเป็นหนึ่งเดียวกับเจ้าของโดยสมบูรณ์ซึ่งเชื่อมโยงจิตใจและหัวใจ ในระหว่างกระบวนการตีขึ้นรูปที่ดูเรียบง่ายในตอนนี้ถังวูหลินได้ปรับปรุงโครงสร้างภายในของเหล็กสีม่วงอย่างละเอียดผ่านการสื่อสารกับค้อนเงินหนักเขายืนกรานที่จะปรับปรุงคุณภาพโดยไม่ลดระดับเสียง ในความเป็นจริงสิ่งที่เขาทำก็เหมือนกับการตียุงด้วยปืนใหญ่ต้องใช้ความพยายามมาก แต่จริงๆแล้วยุ่งยากน้อยกว่าการหลอมใหม่มากแต่สตูดิโอตีเหล็กของเขาเพิ่งเปิด และสิ่งที่เขาต้องการคือใช้วิธีนี้เพื่อเปิดตลาดโดยเร็วที่สุดและสะสมบุญให้เพียงพอสำหรับตัวเขาเอง แสงกินเวลานานกว่า10 วินาทีก่อนจะค่อยๆหายไปค้อนเงินหนักคู่ของถังวูหลินจะเบาลงเมื่อพวกมันตกลงมาแต่ความเร็วของพวกมันกลับเร็วขึ้น โลหะเริ่มเปลี่ยนรูปอย่างรวดเร็วค่อยๆแบนและจากนั้นก็ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างภายใต้อิทธิพลของค้อนเงินอันหนักหน่วง หลงยูเสียยังเห็นค้อนตีขึ้นรูปคู่ของถังวูหลินค่อยๆเปลี่ยนรูปไปหนึ่งในนั้นกลายเป็นแท่งยาวและด้วยค้อนอีกอัน เขาก็ม้วนชิ้นเหล็กสีม่วงขึ้นอย่างรวดเร็วและก่อนที่จะตั้งโปรแกรมรูปลักษณ์ของลำกล้องใหม่ ถังวูหลินเคลื่อนไหวเร็วเกินไปก่อนที่พวกเขาจะฟื้นตัวจากอาการตกใจของพันหลอมอันดับหนึ่งลำกล้องได้รับการบูรณะให้กลับสู่สภาพเดิมแล้ว กระบอกปืนก็พุ่งลงไปในน้ำเพื่อตัดความร้อนออกไปเมื่อมันปรากฏขึ้นอีกครั้งถังก็ตกไปอยู่ในมือของถังวูหลินแล้ว ท่านครับเสร็จแล้วถังวูหลินถือถังไว้ตรงหน้ารูนี่ด้วยมือทั้งสองข้างจึงยื่นมันให้ เมื่อรูนี่มองลงไปเธอพบว่ากระบอกปืนนั้นมีขนาดเท่าเดิมทุกประการแต่การเสียรูปทั้งหมดก็หายไปเหมือนกับกระบอกปืนใหม่เอี่ยม ความแตกต่างจากเมื่อก่อนคือมีชั้นพิเศษของลวดลายเมฆที่ละเอียดและหนาแน่นบนกระบอกนี้ซึ่งดูมีพื้นผิวมากขึ้น นี้ ฉันหยิบถังแล้วพบว่ายังอุ่นอยู่พอดูข้างในก็เรียบเหมือนกระจกความรู้สึกของหนวดดูเหมือนจะแตกต่างจากเมื่อก่อนบีบมันเบาๆแม้ว่าจะยังไม่ได้ทดสอบ แต่ก็สามารถเห็นได้ชัดเจนจากสถานการณ์พันหลอมระดับหนึ่งก่อนหน้านี้ว่าความแข็งแกร่งของลำกล้องนี้เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 30% 10% หรืออะไรบางอย่างเป็นเพียงสิ่งที่ฉันพูดก่อนหน้านี้ด้วยความสุภาพเรียบร้อย ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง แต่มันยากที่จะปรับปรุงคุณภาพโดยไม่เพิ่มสิ่งอื่นใดเข้าไป ตอนนี้มันคงจะไม่เป็นไรฉันไม่คิดว่าคุณจะพังมันไปสักพัก มันจะคงอยู่นานกว่าเมื่อก่อนบ้าง ถังวูหลินพูดด้วยรอยยิ้ม รูนีหายใจออกยาวและเมื่อเธอมองไปที่มือของถังวูหลินค้อนทุบตีคู่ของเขาก็หายไป จากนั้นเขาก็หันไปมองหลงหยูเสี่ยเซียวอยู่คุณได้พบคู่หูที่น่าทึ่งจริงๆโชคของคุณดีมาก แม้แต่น้องสาวของฉันก็อิจฉาคุณถังวูหลินคุณยังต้องการการลงทุนหรือไม่ ถังวูหลินส่ายหัวฉันขอโทษครับเราไม่จำเป็นต้องลงทุนอีกต่อไปที่นี่ ล้อเล่นหน้าหลงหยูเสียให้ความช่วยเหลือได้ทันท่วงที ดังนั้นถังวูหลินจึงไว้วางใจเธออย่างไม่เต็มใจเป็นไปได้อย่างไรถ้าคนอื่นได้รับอนุญาตให้ลงทุน ลูนี่ถือกระบอกปืนใหญ่แล้วพูดว่าฉันเสียใจนิดหน่อยถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้อย่างน้อยฉันก็จะใช้วิธีที่สองในการปลอม ฉันอยากรู้ว่าถ้าเป็นวิธีที่สามมันจะเป็นอย่างไร ถังวูหลินกล่าวว่าในฐานะที่เป็นกระบอกปืน โลหะชนิดนี้ที่ต้องทำงานในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงจำเป็นต้องมีความสามารถในการซ่อมแซมตัวเองได้หากต้ององใช้อย่างถาวร ขณะเดียวกันความแข็งแกร่งของโลหะต้องปรับปรุงตัวเองถ้าเป็นตัวเลือกที่3ฉันจะเพิ่มโลหะหายาก2ชิ้นลงไปเพื่อหลอมและหลอมจากนั้นจึงอัปเกรดเป็นระดับการตีจิตวิญญาณ ด้วยวิธีนี้แม้ว่าวงกลมเวทมนต์จะไม่ได้สลักไว้ก็ตามจะเพียงพอที่จะเสร็จสิ้นกระบวนการซ่อมแซมตัวเองจะไม่ใช้เป็นเวลานานมันจะเสียหาย ในเวลาเดียวกันก็ยังเป็นไปได้ที่จะแกะสลักอาเรนำทางวิญญาณไว้เพื่อเพิ่มพลังของการยิงปืนใหญ่ถึงแม้จะแพงไปหน่อยแต่ผมว่ายังคุ้มกับเงินที่เสียไป แน่นอนสมมุติฐานคือปืนใหญ่ยิงเร็วสุดๆของคุณนั้นมีพลังมากพอและใช้งานได้นานถึงจะคุ้มค่าขนาดนั้นการลงทุน หลังจากฟังคำพูดของถังวูหลินแล้วรูนี่ก็อดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความประหลาดใจการหลอมฟิวชั่นการหลอมทางวิญญาณคุณเป็นช่างตีเหล็กระดับที่5เหรอไม่ช่างตีเหล็กที่สามารถหลอมโลหะได้ควรจะอยู่ที่ระดับ6ถังวูหลินยิ้มฉันสามารถฝึกฝนจิตวิญญาณที่เรียบง่ายกว่านี้ได้การคาดเดาเสร็จสิ้นแล้ว และถึงเวลาที่จะแสดงความแข็งแกร่งของฉัน การหลอมวิญญาณช่างฝีมือระดับเซียน ทั้งลูนี่และหลงหยูเสี่ยรู้สึกว่าสมองของพวกเขาไม่เพียงพอ ช่างตีเหล็กระดับเซียนเหรอไม่ได้อยู่ในกองทัพเทพโลหิตทั้งหมดมีช่างตีเหล็กระดับเซียนเพียงจำนวนมากเท่านั้นทั่วทั้งทวีป และมีจำนวนคนทั้งหมดไม่ถึง20คนกองทัพเทพโลหิตนั้นห่างไกลมากแม้ว่ากองทัพจะเต็มใจแต่ระดับเซียนเองก็ไม่เต็มใจใครจะบังคับมันได้ ดังนั้นในกองทัพเทพโลหิตช่างตีเหล็กระดับสูงสุดจึงมีเพียงระดับ 6 เท่านั้น ตอนที่ 947 ความตกใจของช่างฝีมือเซียน ในเวลานี้ถังวูหลินบอกว่าเขาสามารถหลอมวิญญาณได้แล้วเขาจะไม่ทำให้สาวทั้งสองประหลาดใจได้อย่างไร ถังวูหลินยิ้มเล็กน้อยการฝึกฝนเป็นเพียงเกณฑ์ในการทดสอบความจริงยินดีต้อนรับสู่การแนะนำลูกค้าครับ บุญพันประการตัวเลือกที่2มีราคาแพงมากบุญ 5,000 ผลทางเลือกที่3แพงกว่าอย่างไรก็ตามหากช่างตีเหล็กเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์มันก็ไม่แพงไม่แพงจริงๆเมื่อมองลงไปที่กระบอกปืนใหญ่ในมือของเธอลูนี่นึกไม่ถึงว่าสิ่งที่เธอเพิ่งสร้างขึ้นมานั้นเป็นช่างฝีมือผู้ศักดิ์สิทธิ์ นี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อจริงๆ นักบุญคืออะไรช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างโลหะพื้นฐานสำหรับเครื่องจักรระดับสีแดงได้ ช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์คือการดำรงอยู่ที่สามารถดำเนินการก่อนการผลิตให้เสร็จสิ้นสำหรับปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้3ตัวละครได้ ช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ยืนอยู่ที่จุดสุดยอดของโลกหลอมโลหะและมีสถานะที่สูงมากในทั่วทั้งทวีปรู้ไหมมีช่างฝีมือระดับปรมาจารย์เพียงคนเดียวบนทวีปโต้หลัว และผู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาสามารถเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ได้เมื่ออายุ 20 ต้นๆใครจะพูดได้ว่าเขาไม่ใช่ช่างฝีมือผู้ยิ่งใหญ่คนต่อไป เมื่อเห็นรอยยิ้มอันอบอุ่นบนใบหน้าของถังวูหลินร่างกายที่อ่อนโยนของหลงหยูเสียก็สั่นเล็กน้อยและมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในวิธีที่เธอมองเขา ลูนี่หายใจเข้าลึกๆค่อยๆวางกระบอกปืนออกไปจากนั้นกดแหวนเทพโลหิตของเธอ 2-3 ครั้งฉันขอโทษสำหรับปัญหาของคุณโปรดยอมรับข้อดีเหล่านี้ ถังวูหลินพูดว่าท่านข้าบอกว่าฟรี รูนี่กล่าวว่าไม่ฉันรู้สึกผิดจริงๆที่ยอมรับสิ่งล้ำค่าเช่นนี้ฟรีๆนอกจากนี้ฉันยังหวังว่าฉันจะให้ความสำคัญกับคุณสำหรับการตีเหล็กในอนาคต อาจารย์ถังฉันเคยหยาบคายมาก่อน กรุณาอย่าโทรมาฉันมีอะไรผิดปกติ ถังวูหลินไม่สุภาพอีกต่อไปและเลิกงานบุญที่เธอส่งมาไม่ใช่100แต่เป็น500งานบุญในความเป็นจริงจากมุมมองของมูลค่าการอัปเกรดกระบอกปืนนี้บริการสมศักดิ์ศรี500นั้นไม่แพงเลย หลังจากส่งรูนี่ที่ไม่เต็มใจออกไปแล้วหลงหยูเสียก็ปิดประตูห้องตีเหล็กและมองถังวูหลินด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ ถังวูหลินรู้สึกกลัวเล็กน้อยกับท่าทางของเธอท่านเป็นอะไร จู่ๆหลงยู่เสียก็พูดด้วยความโกรธว่าทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ ถังวูหลินพูดอย่างช่วยไม่ได้ฉันบอกคุณแล้วว่าฉันเป็นช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์คุณเชื่อฉันไหม ฉันไม่เชื่อหลงยู่เสียพูดโดยไม่ลังเลแต่ไม่ว่าฉันจะเชื่อหรือไม่ก็เรื่องหนึ่งและไม่ว่าคุณจะพูดหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าคุณไม่พูด มันผิด เอาล่ะฉันคิดผิดถังวูหลินยอมแพ้ทันทีไม่ใช่เรื่องพฤติกรรมของนักปราชญ์ที่จะครุ่นคิดถึงปัญหาดังกล่าวกับผู้หญิงอย่างแน่นอน พัฟจู่ๆหลงยู่เสียก็หัวเราะ จากนั้นมองไปที่ถังวูหลินดวงตาของเขาเริ่มอ่อนโยนขอบคุณที่เอาเปรียบคุณขนาดนี้ ทำไมฉันถึงไม่แบ่งส่วนแบ่งของฉันให้น้อยลงล่ะ การเปิดโรงตีเหล็กกับช่างฝีมือศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ต่างจากพายบนท้องฟ้าและทุกหัวสามารถจินตนาการถึงมูลค่าในอนาคตได้ ตกลงคุณวางแผนที่จะลดมันลงเท่าไหร่ถังวูหลินเห็นด้วยทันทีโดยไม่ลังเลทำไมเขาถึงไม่รู้สึกลำบากใจล่ะ เป็นความคิดที่ดีหลงยู่เสียหัวเราะคิกคักหันกลับมาเปิดประตูแล้วจากไปเซียวถังลองทำงานให้เจ้าหน้าที่คนนี้ดูสิ ผู้หญิงคนนี้คือถังวูหลินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกหมดหนทาง หลงยูเสียเกือบจะวิ่งไปที่ศูนย์บัญชาการบานบูนในฐานะรองผู้อำนวยการกองบริการพิเศษเธอมีคุณสมบัติครบถ้วน รายงานเธอตะโกนหลังจากกดกริ่งประตู เข้ามาเสียงทุ้มลึกของหลงเทียนบูดังขึ้น ประตูเปิดออกและหลงหยูเสียก็รีบเข้ามาด้วยจิตวิญญาณอันแรงกล้า พ่อขอฉันเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังหน่อยนะครับหลงยู่เสียพูดอย่างตื่นเต้น ใบหน้าของหลงเทียนวู่มืดลงได้เวลาทำงานแล้วคุณควรเรียกฉันว่าท่านเขาก็แปลกใจเล็กน้อยเช่นกันลูกสาวของเขาสงบอยู่เสมอแล้วทำไมวันนี้จู่ๆเธอถึงขาดการติดต่อไปขนาดนี้ จู่ๆความตื่นเต้นดั้งเดิมของหลงหยูเสียก็ถูกเทลงในน้ำเย็นและพูดว่า ลืมมันซะถ้าคุณไม่ฟังอย่าเสียใจ หลงเทียนบูผงะและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะสาวน้อยเกิดอะไรขึ้นบอกฉันเร็วๆนี้ แต่หลงยู่เสียหันหน้าหนีและพูดอย่างเย่อหยิ่งเล็กน้อยหยุดพูดได้แล้ว ฉันจะไปแล้วหลังจากพูดจบเธอก็หันหลังกลับและกำลังจะจากไป หลงเทียนบูหัวเราะและยืนขึ้นเอาละลูกสาวคนสำคัญของฉันที่นี่ไม่มีคนนอกพ่อเข้มงวดเกินไปตอนนี้ฉันขอโทษคุณ หลงอยู่เสียกล่าวอย่างพึงพอใจท่านพ่อข้าพเจ้ามีข่าวดีมาแจ้งท่านเราพบสมบัติแล้ว ฮะหลงเทียนหวูมองลูกสาวของเขาอย่างสงสัย หลงยู่เสียหัวเราะเบาๆถังวูหลิน ถังวูหลินเกิดอะไรขึ้นหลงเทียนหวูกล่าวว่าเขาไม่ได้ผ่านการฝึกฝนพิเศษร่วมกับคุณหรือคุณค้นพบโลกใหม่อะไรในตัวเขา หลงยูเสียกล่าวว่านี่คือโลกใหม่จริงๆรู้หรือไม่เขายังคงเป็นช่างตีเหล็ก หลงเทียนบูกล่าวว่าปรมาจารย์วิญญาณทุกคนที่ปรารถนาจะเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะจะมีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับชุดเกราะน้อยลง นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่มีเพียงไม่มากนักที่เลือกที่จะปลอมแปลงมัน หลงยู่เสียกล่าวว่าแล้วท่านรู้ไหมว่าเขาเป็นช่างตีเหล็กระดับใด หลงเทียนวู่กล่าวว่า เมื่อมองดูคุณฉันเดาได้เลยว่าทักษะการตีเหล็กของเขาน่าจะค่อนข้างดี เขาเป็นช่างตีเหล็กระดับ5หรือเปล่า เขาสามารถทำการตีขึ้นรูปทางวิญญาณได้แล้วหรือด้วยวัยของเขานั่นถือว่าค่อนข้างดีจริงๆหลงยูเสียเม้มริมฝีปากสีแดงของเธอและพูดอย่างไม่พอใจลูกสาวของคุณเป็นคนตื่นเต้นง่ายขนาดนี้หรืออะไรคือจุดประสงค์ของการฝึกฝนของฝึกจิต หัวเราะและพูดว่าการฝึกจิตวิญญาณเล็กๆน้อยๆคืออะไรคุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนเดี๋ยวก่อนคุณหมายถึงอะไรในที่สุดหลงเทียนบูก็แสดงสีหน้าประหลาดใจบนใบหน้าของเขา หลงหยูเสี่ยหัวเราะเบาๆพยักหน้าและกล่าวว่าใช่เขาไม่ใช่แค่การหลอมจิตวิญญาณ เขาสามารถหลอมวิญญาณได้เป็นช่างฝีมือนักบุญระดับที่7เขาเป็นปรมาจารย์ช่างฝีมือนักบุญระดับ7ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกการหลอมโลหะอย่างแน่นอน หลงเทียนบูอ้าปากค้างแต่แทนที่จะตื่นเต้นเขากลับเงียบไป เป็นอะไรไปพ่อ นี่มันเรื่องดีจริงๆคุณไม่ควรดีใจเหรอหลงยู่เสวียถามอย่างสงสัย หลงเทียนบูถอนหายใจถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนอื่นแน่นอนว่าฉันจะมีความสุขนี่เป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับกองทัพเทพโลหิตของเรา อย่างไรก็ตามตัวตนของถังวูหลินนั้นค่อนข้างพิเศษ ตัวตนของเขาหลงยู่เสวียมองไปที่พ่อของเขา หลงเทียนบูกล่าวว่าเขามีพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งมีเลือดที่แข็งแกร่งและมีช่างตีเหล็กระดับ7คุณคิดว่าชายหนุ่มที่โดดเด่นเช่นนี้สามารถปลูกฝังได้ที่ไหน หลงหยูเสี่ยกล่าวว่าสำนักถังส่งมาไม่ใช่หรือ หลงเทียนบูกล่าวว่านิกายถังไม่สามารถปลูกฝังความสามารถดังกล่าวได้อาจกล่าวได้ว่าเขาได้รับการเลี้ยงดูโดยธรรมชาติอย่างมีเอกลักษณ์และเขาเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ ภายใต้สถานการณ์ปกติในอนาคตเขาจะยืนอยู่บนจุดสูงสุดอย่างแน่นอนของทวีปยิ่งไปกว่านั้นเขามีรูปร่างหน้าตาหล่อเหลา พ่อยังเชื่อว่าเขาจะมีเสน่ห์ดึงดูดเขาอย่างมากอย่างไรก็ตามฉันขอเตือนคุณให้อยู่ห่างจากเขาพ่อแค่อยากให้คุณปลอดภัย หลงอยู่เสียพูดด้วยสีหน้างุนงงท่านพ่อท่านกำลังพูดถึงอะไรทำไมข้าไม่เข้าใจ หลงเทียนบูพูดอย่างเคร่งขรึมฉันได้ยืนยันตัวตนของเขากับนิกายถังวูหลินเป็นร่วมวิทยาลัยเชรคสมัยและเป็นหัวหน้าของเจ็ดสัตว์ประหลาดเชรคคุณเข้าใจไหม เมื่อได้ยินคำพูดของพ่อ หลงยู่เสียก็อดไม่ได้ที่จะสั่นไปทั้งตัว มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาลัยเชรคและตำนานของเจ็ดสัตว์ประหลาดเธอเคยได้ยินมากเกินไปมากเกินไปตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก แต่เขาไม่เคยคาดหวังว่าคนที่เรียกเขาว่าท่านทุกวันและกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้คือเจ็ดสัตว์ประหลาดร่วมสมัย เมืองเชรคถูกทำลายและวิทยาลัยเชรคก็ล่มสลายในฐานะเจ็ดสัตว์ประหลาดร่วมสมัยเขามีหน้าที่ผูกพัน นั่นคือเหตุผลที่เขามาหาเรา ปรมาจารย์ในวังโต้หลัวของสำนักถังส่งเขามาที่นี่ด้วยจุดประสงค์2ประการ เขาเติบโตมาอย่างปลอดภัยและอีกประการหนึ่งคือช่วยให้เขาเข้ากองทัพเชรคถูกทำลายและกองกำลังหลักทั้งหมดก็จ้องมองไปที่กลุ่มคนจากเชรคและคนเหล่านี้ก็รอโอกาส